เด้อกินข้าว สวัสดีครับ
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 มื้อนี้เฮาก็สิมาหาแหย่นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ผมเซียนอัพครับ
เซียนกุ้งครับ
ครับ
เส้นดอมครับผม
เซียนบีครับผมเซียนปากครับผมเซียนแกนครับ
แดนครับผม เซียนเพียวครับผม
ครับผมมื้อนี้เฮาสิมาหาแหย่นะครับ
ไปไปไป
Let's go
ไปครับ
ต้องเขา อ้าวไปทางคุณเนี้ย น้ำตรงหน้า
ผมครับทุ่งนา ผมครับ
บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศทุ่งนานะครับ
มองเก้ามองเดิมแล้วครับ
ไปครับไปเบิ่งหม่องเก่าหม่องเดิมนะครับ นี่ครับ
ไปแล้วครับ ออกล่า
ออกมาครับดูบรรยากาศ
ออกล่าครับ
ครับ ที่ต่อมาไหนที่ต่อ
ตองครับผม
ที่เก่า
ไปหาหลาน
มาเลยเส้นเที่ยว
หาได้ยังกินนั่นล่ะ
นั่นวะ
เก้าเก้ารถตก เริ่มไม่
แม่นอยู่
ปักปักนักมั่งมาก
บ่แม่นนี่กูว่า
เอาเอาตัวไหน
ของของกับบ่มีน้ำ
แต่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  โอ้โหเย็นดี
ครับ มึงครับมาตรงน้ำ
อ่อนครับอ่อน
ห่อนมันห่อน
โอ้ยมาแต่เงี้ยได้มานอน
มาอะไรเงี้ยเด้
อืม
ไอ้นั้นเป็นแม่ใคร
อย่างน้อยบ่เห็นแง่ได้บรรยากาศได้ทางนี่
ไอ้เด็ดเป็นแม่ใครครับแม่ใครแรมสาเนี่ย
เรียนหลงตึกนึง
ถ้ามันเป็นคลองนะมันเรียนเนี่ย
กูเรียนอยากรู้รู้ลง
หวยทิ้งลงกว้างแล้ว โอ้ครับแดดลงครับผมครับบรรยากาศตรงหน้าครับ
บรรยากาศคนรอทางนี่ละ
นะ
ดื้อ
เส้นดองครับ เลี้ยวขุดตัวครับ
อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวนะ
ครับสายสปอร์ตครับเส้นปากครับเส้นอัพครับ
ครับ
สายสปอร์ตครับ
เส้นดอมครับ
เส้นเบี้ยวครับ
เปิดลังครับ
เส้นดอมนั่นนี่
เส้นดอมแอกรอครับ
อืม
มาเนี่ย
เนี่ย
ครับมาไงวะ
เปลี่ยนโตครับเปลี่ยนโตครับมาแล้วครับเปลี่ยนดอมครับ
มาละ
เปลี่ยนเพียวเมยครับ
นี่นี่นี่ต่างทานแล้วครับ เย็ดเย็ด
เย็ดนี่ครับจานเหรอครับจานเหรอ
เย็ด
ใส่เหล่าหูมัน
ว้าว
ก็ไหว
ต่างทานยักษ์คือหาหัวบัว
ไปในมาอันนี้นะเป็นซัพพอร์ตนะ เอามึงทีเนี่ยกูเป็นซัพพอร์ตเองเปลี่ยนดอมมากับเสียมคู่ใจครับ
มันอันมันอัน
ใส่เหล่าหูมัน
ซื้อไปย่านโยกลงนะมันครับคนนี้
เอาเด้อบาน
เดี๋ยวบอกเลยครับ
นี่ ใส่ผมไปสองเทีย
ออกเด้อหนึ่งตีนเด้
จานเหรอครับท่านเนี่ย โอ้ยจะกระเดียมครับ
ขึ้นแล้วเด้อบาน
แล้วครับคุณแล้วครับ
มาได้หวานที่ไหนมา
ผมพี่จะป้าเข็งหน่อยมา
เช็คกินครับเช็คกิน
หอมหอม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 ครับ
เฮ้ย ไปไปไป
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ไปบุญแล้วครับไปบุญแล้วครับ
ได้
ได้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 
มันมัน
มันให้เต็มท้องเลยเส้นแดงสู้นะครับเส้นแดงสู้นะครับ
จังหวะจังหวะ
สู้ครับสู้สู้สู้
ตัว
เออ
ตัวแรกตัวแรก
หางครับ
อยู่ในน้ำสำเร็จบอกแล้วมันขึ้นแล้ว
ก้นขุดครับก้นขุดครับ
แม่งคือโบเก็บโบ
โอ้ครับก้นก้นขุดครับก้นขุดครับ
ใช่ละเปียวมัน
บ่มันออกหูนี้เลย
มามามาต่อต่อ
อยู่ในน้ำครับ
อยู่ในน้ำก็เพียวตัวแรกครับตัวแรกครับใช่ครับ
โอ้จอแดนครับนี่ครับพอใครมากถือบ่ถือว่า
นี่ครับนี่ครับ
มัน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 นี่ไปเฮา
มันอยู่มันอยู่
อ๋อ
ป่าต่อ
ผมเคยสั่นไปคือคือ
ไปต่อครับไปต่อครับ เตรียมเที่ยวจานนี้แล้วครับจานเนี่ย
เนี่ยทางไหนวะ มันเห็นวะพี่
เตรียมเที่ยวคุดครับ เอาไปกีกินครับ
เอออันนี้นะ
เอาไปกีกินอ่ะ น้องปล่อยแล้วครับ
เออเกิดมาเกิดมา
หลักทางน้ำนะ
มาลงตรวจการอยู่ทางน้ำ
ขึ้นแล้วดิ
กูลิงลงมาทางล่าง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ไปไปแล้ว
ไปแบบ
นี่นี่นี่เขานี่เนี่ยเขา
เขานี่เขานี่
เขา
นี่หันละ
เอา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 
ตัวหน่อยเด้
มันตัวหน่อยแล้วมันแรงเที่ยว คุณเลย
แต่อันนี้มันเป็นตัวหน่อยเด้ ไปท้ายหน้าหุ่นครับ
นั่นดิ นี่นี่อยู่นี่ละ
ว้าวนี่นี่ นี่ละตัวยังไงเลยตัวเมีย
เอ้นี่ดิ
เอาจับแบบ ได้ปะ
ได้ได้
โอ้
โอ้นี่ครับนี่ครับเสียดอมครับ
นี่
เบรกใกล้ครับเบรกใกล้ครับเบรกใกล้ครับตัวเนี้ยนี่นี่นี่
เนี่ยแม่ครับผม
โอ้งามงามดีครับ
นะครับตัวที่สองครับตัวที่สอง
มือนี้ผ่านไปหนึ่งครับมือนี้
เตรียมหน่อยมันขุดเขาเลย
เขาอีหลี
บ่ดิ
ไปไป
ไปแล้วไปแล้วนี่แหละนี่นี่นี่เขานี่นี่ละ
ผมเมียน
นี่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 อยู่ได้นี่ละ
นี่ เขานี่เสียเลยวะ
ตีเบิ้งตีเบิ้ง
ตีมึงตีมึง
เตียวมึงเตียวมึง
มาสร้าง
เอ้ยเอ้ยนั่นดินั่นดิ
เอาไปมึง
มาเลยไอ้หนู
เฮ้ยอยู่นี่นี่ วงเลี้ยงพาทิ้งกูไปเลย
ตายตายวะ
กูคือกันกูคือกันเล่นพึบไม่มีละอยู่นี่ละนี่
นี่ เรียนหลอดดัก เรื่องคุบไหมเสียงเพียวครับเสียงเพียว เอาหามันเร็วได้ไง
แม่ง
ว่าอยู่หยังวะมันอยู่ไปยัง
นี่แม่
เป็นเสียดำในยังนะครับ
ตั๊กแตนเจ้ย
ไอ้เลยมันเสียงอย่างนี้เลย
เปิดได้ยินเสียงอยู่หัน
เนี่ยนะ
เอ้ยตัวเดียวนี้ขาดมึงนั่นน่ะ
เขาเลยครับเขาเลย นี่นี่นี่
ใช่
เนี่ยวะ
เออเออเมียนเมียนเมียน มันเมียนเขานี่
มาได้ครับมาได้ครับพี่
ติดดีครับ
เนี่ยนะ
มันเมียนมาทางดีล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ละเนี่ยที่จริงมันอยู่นี่ละมันแลนออกมา
เจ้าอ่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นบ่เห็นบ่
โอ้
ไปครับมาตั้งรักพักกินน้ำกันนะครับพี่น้อง
น้ำครับ
เดี๋ยวเข้าไปโดดน้ำพร้อม
ห่อน ไปเอา
ฮ้อนเลยครับมื้อนี้โอ้
ปิดปิดปิด
โดนน้ำ ไปครับอันอยู่กับเสียดดอมสองคนครับ
ครับผม
ครับมีนี่แนวกินอย่างนี้ครับ นี่
อยู่ เศร้าหงครับ
อยู่เจ้าผมครับเอาขนมมากินเนี่ย ทางคุณเขาก็ไปหาเหรียญน้ำนะครับ
มันฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้
มันห่อนครับมันห่อนโอ้ยมึงไง
บ่คือบ่คือ
พี่น้อง บูห่อน
ต่อกันอีออกล่างต่อนะครับผม
ครับผม นี่ครับอยู่นอนเด่นอยู่เปสองคนครับ
ขอพักก่อนครับ
ครับผม อืม
สมมาเสียนับ
บ่ค่อยสมปานไหนวะ
บักเหงานะเออบักแซวธรรมดาล่ะ
แซ่บเลยพี่น้อง
ครับผม
มันจะตกน้ำแดงได้ นี่เลยบอกว่ามัน
จักเบาเลยตกมัน มันบ่มี
แม่นแล้ว นี่ทำนี่ละ
มันมีอยู่คู่หนึ่ง ที่สิสามารถปราบนายฮ้อยได้ เฮ้ยมันเป็นไง มันก็คือเซียนอับกับเซียนกุ้งท่อนแล้ว เออได้ยังน้อนั่น โอ
หูหยังคือ้จังหัวปลาคอน
ว้าว คอนี้ ทุกเราหนูตะเภามานำ
เดี๋ยวนี้ห้อยตีนแม่มันนั่น
มากินแล้ว
เมียนเมียนดี
เอาเด้อบาน
ใส่เสียง
ข้างล่างล่ะ
ข้างล่างไปเนี่ยกระเด็น
อู้ดิน ล้วนซุย
ข้างนี้เป็นดินใครเนาะ เอาครับเอาไปออกราตอนครับหลังจากที่เราไปพักมาโดนเดือนแสนนาน ครับนี่เขาไปเบิ่งเสียนดอมครับนะครับ เห็นยังกันที่ที่นัง
อ่ะ
เห็นยังกัน
คลิปเฮ็ด
เก็บเห็ด เห็ดเลยเห็ดยัง
เฮ็ดอยู่ก้า
เฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าว
อืม เนาะดอกมุดบี
บอกอยู่ข้างล่าง
บโดดคุบแล้วกัดเนี่ย
จัดเนี่ยขึ้น
ระเบิดระเบิด ไอ้เมื่อกี้กูเนี่ย
เยอะ
ยับเลยทุเรศไร
ปะควานปะควานนอนเอียดเลียน
ลงดาวลงมาเธอเที่ยวรักฉันเจ้าลงโซ่
จำลงแล้วแล้ว แล้วเลยล่ะ ปะควาไกลหน่อย
ก็พอแล้ว ไปก่อนเที่ยว ตาคอ
บรรยากาศทุ่งนาครับ
เย็ดเย็ดแล้วพายพาย
ดินบ่ได้แข็งนี่
มันเลิก
กวนให้มันเล่นใหญ่ไปเรื่อยๆไหม ไปไป ดูครับ
ไปหักไม่เลี้ยวมาเมียไหม
โอ้โห ขายบรรยากาศตอนหนาว
เมนูมีหลากหลายนี่
โอ้ my god ออกตามล่าครับ
หัวเนี่ย
ตามล่าหารูแงครับ
ครับไปเอาบอย
เอาเอาลงไป
อยากกินกันหนึ่งหันมานี่
มันมือมือเลย
อันนี้สิตามล่าหารูครับ
อยาก
ฮู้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 แง
หาลูกวะดิ
แถวครับ
เนี่ย
อืม นี่นี่แถวมัน
เนี่ยไปหากินงานนี่ครับ พี่พี่ความความไม่บวกนั่นบวกนี่บวกนั่นไปหมดเลย
อ๋อใช่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เปลี่ยนทางกันเปลี่ยนทางกันเปลี่ยนทางกัน
โหยังไง
แค่นี้วะ
โคตรไงเลย นี่ดิ
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางครับ
เออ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 
อีปูอีปูอีปู
นี่ครับ อีปู เฮ้ย นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งปู เบิ้งพี่น้อง มึงเนี่ย หมันทางหมันดีไหม ออกแล้วออกแล้ว เก็บใส่เก็บเก็บเอ้ยเก็บนั่งกับท่าน เก็บเว้ยพี่น้องเก็บนั่งกับท่านเนี่ยพี่น้อง นี่หลายแห่งคุ้งที่ตำหมกฮุงสู้กิน หมกฮุงฮุงสุก
จะได้มาเอามีหน่อยมา เอามีใหญ่อันนี้เอง
อันทางนี้ที่ยังนี่ทางนี้
ปานหมกฮุงครับผมปานฮุง
บึ้งเครื่องปรุงที่เตรียมมาใบกะเพรา นี่ยังนี่ นี่ปลาแดกซิลิพอนลำไผ่พง พริก นี่ยังพริกกับซอนนี่ยัง นี่โรตีพี่น้อง ซอสหอยนางรม นี่หน่อไม้ นะครับกล้องเขามี มา หาเขาปลาเขาหน้ากินนะครับ บุกที่สูงยางไปเบิ้งกันละดวม
เจียนอับครับเจียนอับครับแกบัวครับแกบัวแกบัว
แม่บัวครับ
นะครับนี่อู้ได้บักหลายเลยครับ
ว้าวเต็มหัวเลยครับ
หลังหลังจากไปสวนมาวังหันครับ อีปูครับอีปูครับเต็มหมอแล้วครับ หมานหมานหมานครับ
มันมันครับเดือดร้ายครับ
หลังจาก หลังจากไปสวน
เช่นปลากำลังดังไฟครับ
ไปหอนแมงดา สามโตแมงดา ปูใหญ่ครับ สุนัขล่าเนื้อครับ
ต้องมาอยู่สระมันตัว
ใจเย็นครับ บูโน่ว่าเอาเด้อบูโน่ไปเลย
นี่ครับ
ปูดอนครับ
วันน่ะดังกดหน้าไม่ดังดังเดียวไปอย่าง
มาแล้วพี่น้องมาพี่น้อง บรรยากาศ
อืม
ขออยากเห็นอาหารนะครับ
นางหาคนนั้นคนนี้ตัว
ครับ
นี่ครับนี่ครับอุ้ย
ครับ
แม่นี่มันใหญ่ไปแล้ว เก็บไปแล้วเก็บออกอยู่
ครับถุงหน้าครับ ดีครับ
เสียนเที่ยวครับ
ที่เรียนครับ ธรรมดาละ
เดี๋ยวครับ จานอับครับกำลังฟักแง่ครับนี่ครับ
บ่มีเขียงครับ
เขียงเข้ามีครับครัวเข้ามาอยู่
มาบังคนปูครับมาบังคน
จานเดิมจานเที่ยวกำลังกวนปูครับ
ปูเลี้ยนเลยวะ ของแซ่บครับ
มาเบิ้งนี่
ของแซ่บ
ครับกวนปูครับ ท่านนี่ยังครับท่านนี่ อีปูครับ ใส่สุกไป สุกแล้วครับตัวหนึ่ง อุ้ยเยี่ยมมาก
ครับ ตอนนี้ครับ พันแง่ใส่หน่อไม้สมครับ
ขอเฮ็ดเองดีกว่าโอ้ยพี่กาหิวเลยเด้อบัด
ขั้นตอนในการปรุงครับผม
ปลาครับ สวัสดหอยครับ ผมคือรถครับ
คนไง
รสดี
แซ่บครับผม
เด้อกินข้าว มาครับกินข้าว นี่ นี่แนวกินเฮาอืม
ว้าว
มันเป็นแนวแซ่บๆพี่น้อง อืม คือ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 มันนี้พี่น้อง คืออยู่
ใคร ใครกันนะครับ ใครไม่ดีนะ
ปนปูปนปู อืม
หยอดเลย เดี๋ยวดิ มันส้ม
อยากอยู่ปนปู
ครับ
ครับครับผม
ปลาหน่อไม้
นี่
ใส่หยัง
เชฟเซียนดอมนะครับ
สาวเลย
ฝีมือเซียนดอม แต่บ่แก้ม
แสบครับแสบครับ
อืมเฮ็ดเบี้ยวแซ่บบ่ แซ่บครับผม
หอมแมงดา
อืมกลางหอมหอม
อืม
จัด
หอน
บ่เนี่ย แนวคนละมุนเลยเหรอเป็นยังแนว
อืมครับครับ
เรียกตำหูไว้ห้างเดียว นั่นเป็นไง
อืม มากกันยังไงวะ เดี๋ยวก็คุย
ครับ ไข่ตุ๋น อืม ครับ มันนี้เขาใหญ่หมองนะครับมันนี้ ปัญญาที่น้องใหม่สมครับ
จับไปเช่นน้ำ
แซ่บครับแซ่บ อืม บัว
ลุงกินเขาเมื่อลง
อยากกินขอครับพี่น้อง แซ่บแซ่บกินอะไรแล้วมึงมึงครับ หวานครับ นี่ โอ้สอนเอาไปอยู่ มึงพี่น้อง
เป็นไงครับ
หวาน หวานหวานขึ้นตาเลยมึงนะ หวานครับ
ครับข้างพี่ครับ
แซ่บแล้วครับ ต้องเผ็ดครับ
กินน้ำกันครับผม กินง่ายอยู่ง่ายครับผม
อีสานบ้านเฮานะครับไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ เบิ้งที่นี้ไว้
ก็มากินน้ำกันครับแซ่บครับ
อยู่ง่ายกินง่ายนะครับอีสานบ้านเฮา
เผ็ดมากครับตอนนี้